สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า กลับมาพบกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณ 17 องศาเซลเซียส บ่หนาวแล้วก็บ่ร้อน บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 เดือนพฤศจิกา พ.ศ. 2564 ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ สาวหม่องสิไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยัง ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า มื้อนี้สาวหม่องบ่ได้มาเลี้ยงงัวเด้อพี่น้อง สาวหม่องมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า บรรยากาศบ้านสาวหม่อง บรรยากาศลมเย็นๆ ลมหนาวกำลังมาเนาะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ถ่ายเอาฝูงงัว เขาเจ้าเลี้ยงงัวอยู่แถวบ้าน บรรยากาศดีดี เย็นสบายดีเด้อพี่น้องจ๋า มาย่างเล่นท่งกับสาวหม่องเด้อ บรรยากาศดีคัก ท่งกว้างสุดลูกหูลูกตา เกี่ยวข้าวก็เสร็จแล้วล่ะพี่น้อง สาวหม่องกำลังจะไปนาพี่น้อง ลมเย็นเย็น สาวหม่องนั่งรถพ่วงไป ถ่ายบรรยากาศสองข้างทาง ถ่ายบรรยากาศข้างทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ทางไปนาสาวหม่อง สาวหม่องกำลังสิไปหดผัก ถ้ามีปลาขอนจิแวะเบิ่งปลาขอนอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย ตกหลุม มา โอ้ย งัว งัวกำลังสิมา โอ้ย ฮอยรถตกเด้อพี่น้อง รถแมคโครน่ะ รถดำเข็นข้าว รถแมคโครมาดึงขึ้น ทางมุ่นเบิด นาสาวหม่องก็บ่ไกลดอกพี่น้อง แค่มันโค้งไกลซื่อๆ คันสาวหม่องย่างมาก็ฮอดอยู่จ้ะ แต่ว่าทางมันโค้งเนาะจ้ะ เป็นทางมา ทางแบบดิ่งเข้ามาแต่บ้านเลยบ่มีเนาะจ้ะ สาวหม่องก็ต้องโค้งมา เห็นสาวเล็กกับพี่เจยจับกบเป็นตาม่วนเนาะ บ้านสาวหม่องคือบ่มีจั่งซั้นแน่นะ ซั้นดอก นำท่งไฮ่ท่งนาน่ะ เห็นพี่เจยกับบ่าววิกกับสาวเล็กพากันไปจับกบน่ะ เอามาป่น จ้า สาวหม่องก็มาถึงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวหม่องก็ได้หดผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ตอนหดสาวหม่องบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ่มีคนจับสายยางจ้า ใส่สูบเอาเนาะพี่น้อง ถ้าหาบหดเอาคงบ่ไหว บรรยากาศยามมื้อแลงๆ จ้า สาวหม่องก็ถ่ายตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงเด้อพี่น้อง คลิปนี้ พริกสาวหม่องปลูกอยู่ใต้ฮ่มแผงโซลาร์เซลล์ นี่แผงโซลาร์เซลล์นาสาวหม่อง ขนาดอยู่ฮ่มก็ยังงามจ้า พริกพื้นบ้าน พริกกะเหรี่ยงหรือว่าพริกน้อยบ้านสาวหม่องเอิ้นเด้อจ้า สาวหม่องสิพาเก็บ นี่จ้า เผ็ดดีดีเด้อพี่น้อง เก็บไปตำแจ่ว ตำป่น พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ งามๆ จ้า นี่ก็เก็บอีกต้นหนึ่ง อากาศก็หนาวๆ เย็นๆ สาวหม่องบ่ทันได้เซาเจ็บคอเลยพี่น้อง ยังเสียงแหบ ยังเจ็บคอ ยังเป็นหวัดอยู่เลยจ้ะ เก็บไปไว้ถ้าตำป่นเนาะ หน่วยงามๆ พี่น้อง นี่ไฮ่นี่ละจ้า ที่สาวหม่องจับปลาค่อนมื้อนั้นน่ะ นี่ ฮอยจับอยู่นะจ้ะ อยู่ใกล้ๆ แปลงผักสาวหม่องเลย นี่จ้า เดี๋ยวเบิ่งดอกชมจันทร์ก่อนพี่น้อง มันจะเป็นดอก พอจะได้ไปต้มบ่ บ่ทันได้พอต้มเลย นี่ละดอกชมจันทร์จ้ะ มันบาน อันนี้ดอกจูมมัน ดอกจูมก็บ่ทันได้พอต้มปานใดดอกพี่น้อง มันต้องใหญ่กว่านี้ อันนี้ดอกบานแล้วจ้า มันบ่หลาย นี่จ้า ดอกชมจันทร์ ปลูกไว้ข้างน้อยๆ หนึ่งเด้อนะพี่น้อง แต่ว่าก็ได้เก็บกินเรื่อยจ้า ปลูกแบบบานๆ เด้อจ้า อันนี้ก็ผักชีลาว สาวหม่องเพิ่งหดน้ำไปใหม่ๆ ผักชีนี่กำลังงามเลยจ้ะ ใส่อ่อม เอาไปใส่อ่อม อ่อมเนื้อ อ่อมหมูเนาะจ้ะ สวนพริกน้อยๆ สวนพริกหย่อมๆ อันนี้ก็ผักบุ้งสาวหม่อง ผักบุ้งกำลังสิใหญ่ อีกจักหน่อยก็ได้เก็บไปผัดดอกจ้า พริกทันได้สุกง่ายดอกพี่น้อง แต่ว่าต้นน้อยๆ ก็งามๆ นี่สาวหม่องสะออนแต่บักพริกนั่นล่ะจ้ะ งามอีหลี นี่จ้ะ พริกกำลังเป็นหน่วยงามเลย หน่วยใหญ่ส่ำเด้พริกนี่ แต่ว่าความเผ็ดนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้อง เผ็ดสุดๆ เลยจ้ะ เผ็ดคักขนาดเลย เดี๋ยวสาวหม่องสิพาพี่น้องมาแหวกเบิ่งมันอีกเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าสาวหม่องเก็บไปมื้อนั้นก็แซ่บอยู่ มันสิใหญ่หยัง มันบักเห็บ มันบักเห็บแต่เก่า อันหมู่หัวยาวๆ ลงดินนะจ้ะ นี่ นี่มันบักเห็บนี่พี่น้อง มันเป็นมันบักเห็บแนวหัวยาวเด้อจ้ะ แต่เก่ามันบักเห็บมันอยู่ข้างแข้งฮั้ว มันจะลามขึ้นไปกับแข้งฮั้ว บัดนี้กับข้อมันแบบนี้พี่น้อง มันก็เป็นหัว อันนี้มันบักเห็บที่ว่ามันอยู่กับดินเด้อจ้ะ แฮ่งอยู่กับดินเท่าใด แฮ่งถืกดินเท่าใด มันจะแทงหัวลงไปยาวๆ เลยพี่น้อง มันบักเห็บแต่เก่าแต่แก่ จุไว้ก่อน นี่ พี่น้องเคยเห็นบ่จ้า เดี๋ยวสาวหม่องก็สิแหวก แหวกเบิ่งอีก เพื่อมันสิได้ไปต้มเนาะจ้ะ บ่ทันได้หลายดอกจ้ะ นี่ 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 มันกำลังสิลงดิน มันบักเห็บดิน คนอีสานบ้านเฮาพื้นเพ เวลาหน้าหนาวก็ปลูกผักปลูกมีเนาะพี่น้อง ปลูกกินตามฤดูกาล มีความสุขหลาย ปลูกออร์แกนิกเด้อจ้า ไร้สารเคมี เดี๋ยวค่ำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า สาวหม่องก็ได้กลับบ้านแล้วเด้อจ้า สาวหม่องก็ถ่ายบรรยากาศขากลับให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า อากาศยามมื้อแลงก็เป็นเย็นๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิกลับไปอาบน้ำ เดี๋ยวมันสิหนาว สาวหม่องบ่อาบน้ำอุ่นดอกจ้า ผิวมันแห้งมันแตก สาวหม่องอาบแต่น้ำเย็น ค่อยมีแฮงดีเนาะพี่น้อง ถ้าอาบน้ำร้อนน้ำอุ่น สาวหม่องทาครีมได้ก็บ่อยู่ ผิวแตกเบิดเลย โอ้ ตกหลุม กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านสาวหม่องเนาะจ้า พู้นหมู่บ้านข้างหน้าพู้นนะจ้า บ้านสาวหม่อง ถ่ายรถ รถบ่ค่อยมีดอกจ้า เส้นทางบ้านสาวหม่อง บรรยากาศยามมื้อแลงๆ ถ่ายให้พี่น้องได้ฮับชมฮับเบิ่งเด้อจ้า ฝั่งนี้ก็สิเป็นป่าอ้อย ฝั่งนั้นก็สิเป็นทุ่งนาเด้อ เขาเจ้ากำลังเอางัวเข้าคอกพี่น้องพุ้นน่ะ งัวฝูงมื้อเช้านี่ละจ้า สาวหม่องก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สาวหม่องก็ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า